สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม หวนมาพบกันครับที่บ่อนี้ครับ ซึ่งเป็นบ่อของ อ่าโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่ตำบลตะโกนะครับบ้านตะโกตำบลตะโกห้วยลาดบุรีรัมย์ มาถึงก็จะมาพบกับ รถหล่อรถสวยรถแรงครับคันนี้ อีซูเดก้า เซียเวย นะครับสมาชิกใหม่ของหมอลำเสิร์ช คันเก่าอยู่ทางด้านนู้นครับ รถจอดกันเรียงรายเลยเยอะแยะมากมายทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเถ้าแก่ เสี่ยโน่ครับจอดอยู่ด้านนี้ เดก้าสุดหล่อ นี่เป็นบรรยากาศ มาถึงนี่ทีมงานเขาพักเที่ยงนะครับเพิ่งเสร็จ บรรยากาศ ก้นบ่อนะครับ มันจะเป็นสระสองลูกอยู่ในลูกเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆก็เป็นสระสองชั้นนั่นเอง ชั้นแรก ลึกสองเมตรชั้นที่สองลึกสามเมตร นะครับความลึกห้าเมตร เนื้อที่อยู่ในเนื้อที่ ห้าไร่นะครับ โครงการห้าไร่ห้าเมตร รถขุดซันนี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ตอกสลักอีกแล้ว มาบ่อนี้ก็มาพร้อมกับป๋าพจน์นะครับ ป๋าพจน์ที่ก็มาขับแมคโครเหวี่ยงดินรอ ในขณะที่ บางส่วนนะครับของทีมงานเนี่ยกินข้าวรับประทานอาหารกันอยู่ เสี่ยนุก็อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกัน พร้อมหรือยังเสี่ยนุ เมื่อไหร่จะจวดนี่ ฮะ
หือ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
เรียบร้อย
เออ
อันนี้ สาวๆที่นั่งอยู่นั้นเขาทำอะไร
เขามาตรวจงาน
อ๋อชุดผู้ตรวจการบ่
เออ
ไปเสี่ยนุพาไปรู้จักหน่อย
บ่ฮู้จักดอกกูบ่กูบ่ฮู้จักดอก
อุ๊ยเอียงว่ะโอ้ยบ่หูจักเลยว่ะ แซ่บป่ะครับ
ทางนี้มันมุด
เอา คือนางกลมเนาะแบบนี้เนาะ นี่คือสามสาวผู้ตรวจการ
โอ้ยพี่ตี
นะครับ
ดูดู
เอาแล้วจะอายทำไมนี่
จะถอน
เขากำลังกินข้าวกันอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับ สามสาวผู้ตรวจการของโครงการนี้กันนะครับ ดูป๋าพจน์กันต่อ โอ้โหเขย่าใหญ่เลย ป๋าพดลุยเองเลยครับ นี่ก็จะเป็นกันชนของสองหนุ่มหล่อนะครับตัวนี้ป้ายทะเบียนมหาสารคามแน่นอนครับเสี่ยนุเมียรวย ตัวนี้ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับของเสี่ยเวย ฉายาไอ้หนุ่มรูปหล่อกระดอหวานนะครับ สองคนสองคัน ถ้าใส่แล้วมันจะเกตดินเดี๋ยวรถไถไม่ได้ทำงานก็ต้องปลดประจำการนะครับ หกล้อยังไม่ขยับตัวกันนะครับ อยู่ชุดนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สามคันนะครับเนื่องจากว่าอีก สองคัน นัดสองนัดนี่ไปอยู่ที่ ข้างโรงเรียนบ้านตะโกนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะอยู่ คนละ คนละฝั่งของบ้านตะโกนะครับ ในคลิปที่แล้วเราก็เห็นแล้วว่า บ่อนั้นเป็นยังไงบ่อนี้เป็นยังไง แต่ว่าบ่อนี้ยังไม่ได้ขยับตรงขยับตัวกัน จึงจะ เอาส่งสัญญาณแล้ว ป๋าพดส่งสัญญาณแล้วครับ พร้อมลุย เอาเสี่ยเว้ยไปไหน <laughs> เขานึกว่าป๋าไล่มั้งป๋า นึก
เพราะมันนอนหลับ
นึกว่าป๋าไล่
ก็บีบแตรเรียกมันขึ้น
บ่
เพราะมันนอนหลับ
<laughs>
แล้วมันนำไปไหนอ่ะ เรียกมันนำมาเอาเรื่องจะไปโคราชแล้ว
หมอลำบ่ ไม่เห็นเลยครับ
ในหน้ารถ
โอ้ก้อนเบลเลอร์เลย ป๋าพจน์นี่เรียกหาหมอลำเสิร์ชแล้ว หมอลำเสิร์ชนะเป็นคนรับหน้าที่ ควบคุมการแสดงนะครับของเจ้าซันนี่เนี่ย ขึ้นขับแทน บ่อนี้วิ่งง่ายครับปลอดภัย หายห่วง สอบถามเสี่ยนุว่าทั้งวันยังไม่ติดลมเลยครับ สงสัยจะต้องเก็บบรรยากาศเพียงสักเล็กน้อย แล้วก็จะไป เกาะติดสถานการณ์อยู่แถวโรงเรียนบ้านตะโก ไม่ไปว่าเติมให้อีกเอาเอา โอ้โหตกหลุมอากาศ เสียเว้ย โอ้โหทางน่วมหมดแล้ว ก่อนจะไปเทนะครับก็จะรับบัตรรับตั๋วก่อนเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ครับ พระเอกคนที่สองของเราครับสำหรับคลิปนี้ครับเสี่ยนุ ทางด้านของหมอลำเสิร์ชนั้นยังไม่เห็นแล้วครับไม่รู้ไปไหน แต่ปกติเขาก็วิ่งสองคันอยู่แล้ว เพราะว่าหมอลำเสิร์ชขับแมคโคร รถตัวเองก็ต้องจอด นะครับ ดูเสี่ยนุว่าจะ ลั่นแค่ไหน พอดีทางที่วิ่งสะดวกสะดวกนี่รถกระบะป๋าพดจอดขวางเอาเอาไว้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องเบี่ยงมาทางหนืดๆนี่แหละ รอบนี้อยู่ชั้นบนครับ ก็เดี๋ยวมีลงล่างบ้างขึ้นบนบ้าง โอ้ควันดำเลยครับ โอ้โหควันจุกตูดเลย ไปแล้ว สองคันเบาๆ เสี่ยนุเสี่ยเหวย พอดังดีเหลือเกินตามไปดูกันหน่อยครับ ยุบตรงไหนเทตรงนั้น โอ้โหยโอ้ย ยุบตรงไหนเทตรงนั้นครับ ฝั่งของบ่อดินครับเสี่ยวเหวย ใส่ดินอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะปิดท้ายที่เสี่ยนุ นะครับ ให้เสี่ยนุมาเท แล้วเราก็จะ จากลากันไปถ้าไม่มีช็อตเด็ด นะครับผม ปล่อยตัวเสี่ยวเหวยครับ ไปแล้ว ตักเวียงด้วยป๋าพด เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตจากอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์ พร้อมกับลูกชายหัวใจนักสู้ครับ เสี่ยเอส ตอนนี้อยู่ที่อีกหนึ่งบ่อนะครับ โอ้พูดถึงมาพอดีเลยครับ โอ้ยุบเลย เสี่ยวเหวย เอียงนิดนึง ไม่มีปัญหาครับ แค่นี้ โอ้โห ตบท้ายแน่นๆจัดไปอีกจัดอีกดอก ปล่อยตัวเสี่ยนุ จอมลั่นประจำบ่อ โอ้ดับแล้วครับดับแล้วครับ เอาแล้ว เสี่ยนุดับเสี่ยเวยเข้าฝั่งนี้ เอาเอา รอดไม่รอด โอ้โหไปแล้วครับ เกือบชนรถไถ โอ้โหสุดยอดเหมือนกัน โอ้ เสี่ยวเวยเห็นท่าไม่ดีครับ มาเข้าฝั่งนี้เลย รู้สึกจะวิ่งสบายกว่านะครับสะดวกสบายกว่า มาแล้วครับ ถอยไประยะเผาขนเลย สาวๆกำลังกินข้าวอยู่เลยครับโอ้โหเบิ้ลใส่อีกโอ้ เบิ้ลใส่เต็นท์เลยครับ เรียบร้อย เสี่ยวเวยรอดไหมฝั่งนี้เอาเอา ควันดำปีเลยครับ โอ้โห เอาเอา แม่มันเลยสองคัน โอ้ จวด เสี่ยวเวยบอกผมจวดอย่างเดียว ยังไม่มีใครพลาดท่าติดโลไม่เห็นนะครับ ดูต่อไปอาจจะไม่แน่ ป่าพดลงมาแล้ว อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ หมอลำเสิร์ชขึ้น ขึ้นแท่นต่อนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ